เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายสิทธิชัยประเสริฐครับ
ผมศุภวัชร์ อรัญสารครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอให้ความรู้เกี่ยวกับรายวิชาทฤษฎีสมการเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปตะลุยโจทย์เกี่ยวกับทฤษฎีสมการเบื้องต้นกันเล็กน้อยครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาดูความหมายของคำว่าทฤษฎีเลยนะครับ ทฤษฎีคือสมมติฐานที่ได้รับการตรวจสอบและทดลองหลายครั้ง จนสามารถที่จะอธิบายเป็นข้อเท็จจริงได้นะครับ ส่วนคำว่าสมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ ที่ใช้แสดงว่าสองสิ่งเหมือนกันหรือเท่าเทียมกัน และเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับครับ
ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าวิชาทฤษฎีสมการเบื้องต้น วิชาทฤษฎีสมการนะครับ หมายถึงวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่เท่ากันครับ และสามารถตรวจสอบได้ว่าประโยคสัญลักษณ์นั้นเป็นจริงครับ
ครับวิชาทฤษฎีสมการนี้จะเรียนเกี่ยวกับ 1. จำนวนจริงและจำนวนเชิงซ้อน
2. สมการพหุนามตัวแปรเดียวครับ
3. ค่ารากหรือคำตอบของสมการเชิงพีชคณิตครับ
4. ลิมิตของคำตอบครับ
และ 5. สมการกำลังสองกำลังสามและกำลังสี่ครับ
ครับสำหรับต่อไปเราก็จะพาเพื่อนๆไปตะลุยโจทย์กันเล็กน้อยนะครับไปชมกันเลย
ครับต่อมาเราก็อยู่ในช่วงของ ข้อสอบเลยนะครับ ข้อสอบทฤษฎีสมการเบื้องต้น พิจารณาข้อความต่อไปนี้ กไก่จำนวนเต็มตั้งแต่100ถึง 1,000 ที่มีจำนวนตัวประกอบที่เป็นบวกเพียง3ตัวเท่านั้น มีทั้งหมด7จำนวน ขอไข่ ถ้า x เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ ตั้งแต่1ถึง100 ซึ่ง x กำลังสองบวก x กำลังสามเท่ากับ n กำลังสอง เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มแล้ว x มีทั้งหมด9จำนวน เราจะมาพิจารณาว่าข้อความทั้งสองนี้ข้อใดถูกข้อใดผิดหรือ ถูกทั้งสองข้อผิดทั้งสองข้อนะครับ เราเริ่มจากพิจารณาข้อกอไก่เลยนะครับ กอไก่ จำนวนเต็มตั้งแต่100ถึง 1,000 ที่มีจำนวนตัวประกอบที่เป็นบวกเพียง3ตัวเท่านั้น มีทั้งหมด7จำนวนเรามาพิจารณาตัวประกอบก่อนนะครับ ตัวประกอบคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับที่กำหนดให้ลงตัว เช่น 12 มีตัวประกอบคือ 1 2 3 4 6 และ 12 นะครับ เพราะว่าทั้งหมดนี้สามารถหาร 12 ได้ลงตัวนะครับ แล้วก่อนที่เราจะทำข้อนี้ได้เราต้องดูความหมายอีก ตัวหนึ่งนะครับ คือคำว่าจำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนเต็มบวกที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และตัวของมันเอง เช่น 11 เป็นจำนวนเฉพาะมีตัวประกอบ2ตัวคือ1และ11นะครับ ครับสำหรับโจทย์ของเรานะครับจำนวนนับที่มีจำนวนตัวประกอบที่เป็นบวกเพียง3ตัวเท่านั้นคือจำนวนที่มีค่าเท่ากับจำนวนเฉพาะยกกำลังสอง เช่น121จะมีตัวประกอบคือ1 11และ121นะครับโดยตัวประกอบทั้ง3ตัวจะประกอบไปด้วย1 1ซึ่งหารทุกตัวได้ลงตัวอยู่แล้ว2จำนวนเฉพาะตัวนั้นและ3ตัวของมันเองนะครับ ดังนั้นตั้งแต่100ถึง 1,000 จะมีจำนวนดังกล่าวอยู่7จำนวนนะครับได้แก่121นะครับ121เกิดจาก11ยกกำลังสองมีตัวประกอบ3ตัวคือ1 11และ121ตัวของมันเองนะครับเช่นกันนะครับ13กำลังสองเท่ากับ169 17กำลังสองเท่ากับ289 19กำลังสองเท่ากับ361 23กำลังสองเท่ากับ529 29กำลังสองเท่ากับ841และ31ยกกำลังสองเท่ากับ961นะครับ จะสังเกตได้ว่าจำนวนที่ยกกำลังสองก็คือจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยนะครับ11 13 17 19 23 29และ31ซึ่งโจทย์ กำหนดให้จำนวนตั้งแต่100ถึง 1,000 นะครับ ค่าที่เราได้ก็คือจะมีอยู่7ตัวนะครับ คำตอบก็คือ7ตัวครับ ข้อกอไก่ถูกต้องนะครับ ต่อไปเราก็ไปพิจารณาข้อขอไข่กันต่อเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปเราก็จะพาเพื่อนๆไปแก้สมการในข้อขอไข่กันนะครับ ไปกันเลย ทาดา โจทย์ข้อขอไข่มีอยู่ดังนี้ครับ ถ้า x เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ ตั้งแต่ 1 ถึง 100 ซึ่ง x ยกกำลังสองบวก x ยกกำลัง3เท่ากับ n ยกกำลังสอง เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มแล้ว x มีทั้งหมด 9 จำนวน จากโจทย์นะครับ เราจะได้ว่า x ยกกำลังสองบวก x ยกกำลังสามเท่ากับ n ยกกำลังสอง บรรทัดที่2ครับ เราจะทำการดึงตัวร่วมของ x ยกกำลังสองบวก x ยกกำลังสามนะครับ จะได้เป็น x ยกกำลังสองคูณกับ1บวก x เท่ากับ n ยกกำลังสอง หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการ take square root เข้าไปทั้งสองข้างของสมการครับ เพื่อที่จะทำให้ n ยกกำลังสอง เหลือเพียงแค่ n เดียวครับ จะได้เป็น x square root 1บวก x เท่ากับ n ครับ จากเมื่อกี้นะครับ n เป็นจำนวนเต็ม เมื่อ square root 1บวก x เป็นจำนวนเต็มครับ จากโจทย์ให้มานะครับว่า x ไม่เกิน 100 เราจะพบว่า square root 1บวก x จะไม่เกิน square root 101 ครับ ดังนั้นเราจะได้ว่า square root 1บวก x เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ ทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการนะครับ ทำให้ square root หายไปจะได้ 1บวก x เท่ากับ 1 4 9 16 25 36 49 64 81 และ 100 ครับ หลังจากนั้นก็ทำการบวกด้วยจำนวนเต็มลบ ทั้งสองข้างของสมการนะครับ จะได้ x เท่ากับ 0 3 8 15 24 35 48 63 80 และ 99 ครับ ดังนั้น x ที่เป็นไปได้ก็คือมีทั้งหมด 9 จำนวนนั่นเองครับ เนื่องจากโจทย์กำหนดให้ x เป็นจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะครับ ดังนั้นเราจึงไม่เอา 0 เป็นคำตอบนี้ครับ สรุปได้ว่าทั้งข้อกและข้อขถูกต้องนะครับ
ครับ พวกเราก็มีเรื่องที่จะนำเสนอเพียงเท่านี้ และสุดท้ายพวกเราก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
ขอบคุณและสวัสดีคร บ
บ